สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวเลาะฮ้านก็ได้พาพี่น้องมาชมสถานที่ <coughs> ภูขาดเขื่อนอุบลรัตน์ครับผม ได้ยินข่าวแว่วๆ ว่าสถานที่แห่งนี้ต่อไปสิได้เป็นหม่องท่องเที่ยวที่ติดอันดับในเขตภาคอีสานครับ ยินว่าสิมีงบประมาณนะมาสร้างเป็นจุดชมวิว ก็คือหยังก็เขาเอิ้นสกายวอล์กนะครับ เขตพื้นที่นี้นะครับ เป็นสกาย ทำเป็นจุดชมวิวของผู้ที่ผ่านไปผ่านมาครับ เห็นเฟซเฟซหนึ่งเขาเจ้าลงไปว่า อันนี้มันเป็นข่าวลวงข่าวแท้ก็บ่รู้พี่น้อง ว่าสิเฮ็ดเป็นสถานที่หม่องนี้เป็น <coughs> จุดชมวิวของภาคอีสานครับ สิมาสร้างสกายวอล์ก สกายวอล์กก็คือจุดชมวิวครับ และผู้ข้าก็บ่าวเลาะฮ้าน <coughs> ก็คิดว่าดีครับ เป็นการดีครับ ที่ให้คนผ่านไปผ่านมานะครับ ได้เพื่ออยากได้มาถ่ายรูป มาเซลฟี่ <laughs> ครับ สถานที่ดีพี่น้อง บรรยากาศก็ดีครับมื้อนี้ มื้อนี้บรรยากาศก็บ่ได้มาโดนแล้วผู้ข้าก็ได้ <coughs> บ้านเกิดก็อยู่อำเภอโนนสังนี่แหละครับ แต่ก็บ่ได้มาหยุดพักอยู่เขื่อนภูขาดนี่ก็ โอ้ หลายปีแล้วครับพี่น้อง หลายปีครับ มาเห็นสถานที่หม่องนี้ยามใดนะพากันคิดฮอด <laughs> บ้านเกิดเมืองนอนครับ บรรยากาศสวยงามครับพี่น้อง รู้สึกว่าน้ำเพิ่มขึ้นครับ ระดับน้ำเพิ่มขึ้นมาหลายหลายเติบอยู่ครับ ระดับน้ำก็ได้ <coughs> รถก็ผ่านไปผ่านมาบ่ขาดสายครับ ผ่านไปผ่านมาบ่ขาดสาย สถานที่ก็คือเก่าแล้วพี่น้อง แต่ก่อนก็พ่อค้าแม่ค้าก็บ่ค่อยมาขายของนะครับพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้มา แสดงว่าทางเจ้าหน้าที่เพิ่นอนุญาตให้แล้ว ขายของได้แล้ว <coughs> มื้อนี้ก็มากับหมอลำเครือวันครับ มากับหมอลำเครือวันแจ้งกระจ่างครับ เพิ่นกำลังเลือกลอตเตอรี่อยู่นะครับ ซื้อหมดหลายใบแล้ว
221
ลอตเตอรี่ซื้อหมดหลายใบแล้วครับ หมอลำเครือวันก็ได้ จุดชมอาทิตย์ตกน้ำที่โนนยาว อ๋อ นี่สร้างขึ้นใหม่มั้งครับ จุดชมอาทิตย์ตกน้ำที่โนนยาว สงสัยสร้างขึ้นใหม่ครับ น่าจะสร้างขึ้นใหม่ เพราะผู้ข้าก็บ่ได้มาจอดพักหลายปีแล้วพี่น้อง ส่วนมากมีแต่ขี่รถไกลไปไกลมาซื่อ ผ่านไปผ่านมาซื่อครับ โอ้ สูงเติบได้พี่น้องเลย ถ้าทำเป็นจุดชมวิวหรือว่าสกายวอล์กนี่ก็ถือว่าวิวได้สวยครับ ทิวทัศน์ได้สวยงามมาก ก็สิหมดงบประมาณก็สิ โอ้ หลายล้านเติบแล้วครับ แต่ก็เป็นการดีครับ มันจะได้เป็นจุดเด่นของภาคอีสานเฮา เป็นจุดเด่นของคนจังหวัดขอนแก่นครับ เขื่อนอุบลรัตน์เฮานี่ ก้ำกึ่งไปทางหนองบัวลำภู เขตเชื่อมต่อระหว่างหนองบัวลำภูมาหาขอนแก่นครับ ก็เป็นการดี เป็นการดีของผู้ที่ก่อสร้าง ผู้ที่สร้างให้สถานที่สำคัญให้คนท่องเที่ยวครับ <coughs> เป็นหน้าเป็นตาแก่จังหวัดขอนแก่นเฮา หรือว่าจังหวัดหนองบัวลำภูเฮาครับ สร้างแล้วก็ได้ มื้อนี้ก็มากันสองคนครับพี่น้อง มากับหัวหน้าเครือวันจันทร์กระจ่างเพิ่นล่ะ กำลังเล่นโทรศัพท์อยู่นี่ครับ <laughs> พาจอดพักพอดีครับ กลับบ้านมายามผู้เฒ่าก็เลยแวะจอดชมวิวหน่อยเฮา มีแต่ผ่านไปผ่านมาหลายก็เลยจอดเซลฟี่จักหน่อยก็น่า <laughs> นะครับ ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งว่าทิวทัศน์สวยงามครับ ทิวทัศน์หม่องนี้สวยงามเหลือเกิน เพิ่นสร้างสกายวอล์กได้ก็ตามที่เป็นข่าวกัน ก็ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของภาคอีสานเฮาครับ เป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดเฮา ถือว่าเป็นการดีครับ แหล่งท่องเที่ยวที่คนผ่านไปผ่านมาต้องได้จอด ส่วนมากก็จอดถ่ายรูปถ่ายหยังกันไปนะครับ ทิวทัศน์ธรรมชาติสวยงามดีครับ สวยงามกว้างขวางดี <coughs> ไกลๆ พุ้นมันสิแม่นนาผู้ข้าแหละครับ <laughs> เลี้ยวไปสุดหูสุดตาพุ้นนะครับ ทางไปนาผู้ข้านะครับ ผู้ข้าเป็นคนจังหวัดหนองบัวลำภูเฮาเนี่ยครับ อยู่อำเภอโนนสังครับ บ่าวเลาะฮ้านก็ได้ บ้านเกิดเมืองนอนก็อยู่อำเภอโนนสังนะครับ แต่ย้ายไปอยู่ขอนแก่นก็ได้ 10 กว่าปีครับ แต่ปี 2547 นะครับ 47 48 10 กว่าปีแล้ว ครับ เอาเป็นว่าบ่าวเลาะฮ้านขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้อง ก็ฝากติดตามนะครับเนาะ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ <laughs> กดซับตะไคร้ซับข่าเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเลาะฮ้านแชนแนลครับผม ขอบคุณครับ